รัฐวัฒน์จัดให้
สวัสดีครับผมองกฤษครับ
สวัสดีครับ เจเจรัชพลครับ
คิมครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้กับ Super Sport โฉมใหม่ของ Fashion Island
โหสวยมากครับ
โอ้ ตะการ
สวย
ผมใช
ตาเลยล่ะ
มาก
่เมื่อกี้เดินดูครบรอบๆแล้วก็คือแบบว่าอุปกรณ์ครบครันแล้วก็ทุกอย่างก็คือสวยมากแล้วดีไซน์ของการตกแต่งใหม่ renovate ใหม่ก็
ใช
สวย่มากๆครับน่าเดินมาก
แบ่งเป็นสัดส่วนได้ดีเดิน่ง่ายหา
ใช
ครับผม
อุปกรณ์ง่าย
ชอบอะไร
ชอบไม้กอล์ฟสวย
ชอบอะไร
Glam มากชอบไมค์กอล์ฟเหมือนกันนะครับผมก็เป็นการ
<laughs>
grand opening ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผมมีหลายโซนมากๆเลยแบบจริงๆซูเปอร์สปอร์ตแล้วก็เดินกันมาหลายปีอยู่แล้วแหละนะครับผมแล้วก็
ๆอืมอืมอืม ประจำอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆแล้ว
สาขานี้ก็เป็นสาขาที่ใหญ่มากนะครับผมอยากจะให้
ครับผม
ทุกคนเนี่ยมาลองเดินกันดูได้
มาเดินเล่นๆดูกันได้ครับเผื่อจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง
ใช่
เราเดินดูกันแล้วเป็นไงบ้างคะมีอยากจะเอาชิ้นไหนกลับบ้านบ้างไหมแต่ละคน
อืม
ผมเหรอ
ก็มีหลายชิ้นอยู่นะ
ใช่จริงก็ไล่มาตั้งแต่ตรงนู้นเลยก็หยิบได้หยิบหมดเลยแต่ว่าเราชอบเป็น
อืม
เสื้อบอลอะไรกันครับผมก็อยากได้เสื้อ
อ่า
อ่า
ลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ลิเวอร์พูลเหรอครับ
เออใช่หรือไม่ก็เป็นรองเท้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อุ๊ยจริงๆก็อยากได้เสื้อบอลกลับบ้านเหมือนกันแบบ
เอาไปให้ใครหรือเปล่า
เอาไปใส่นอนนะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ครับผมแบบมันเย็นดีนะครับผม
เขาเอาไว้ใส่นอนเหรอจ๊ะ
ใส่นอนใส่นอนนะครับผมแหมพี่คิมอะไรคะ
อ่าพี่ก็อยากได้ชุดว่ายน้ำไงแบบ
เอาไป
ใส่นอนเหมือนกัน
ใส่คู่กัน <laughs>
เอา
อ่ะแต่ละคนเป็นสายออกกำลังกายหรืออะไรยังไงไหมคะ
แน่นอนฮะแน่นอนเพราะว่าอย่างทีมก็คือออกกำลังกายบ่อยช่วงนี้เป็นแบบตีแบดครับปกติเป็นว่ายน้ำช่วงนี้ก็ตีแบดเป็นพิเศษ
ครับผม อืม
บ่อยมาก3 วัน4 วันต่อสัปดาห์ได้เจเจ
อืม
ผมเหรอ ก็อ๋อก็ อินกับฟิตเนสครับช่วงนี้แบบว่าการเดินชาหรือเดินแบบ cardio อะไรกันเป็นการแบบว่าวิ่งการออกกำลังกายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอินมากแล้วก็ชอบปิงปองด้วยเป็นพิเศษใช่ครับนี่ก็
อืมอืม อ่าได้
สอยไม้กลับไปเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวลองสอนพี่บ้างก็ได้ปิงปอง
อืม ครับผม ครับสำหรับโอมก็คล้ายๆกับพี่เจเหมือนกันครับฟิตเนสแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือโยคะนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกแบบ
อืม คือเน้นรูปร่างดีกันหมดเลยพวกเธออะ
มีความ มีความแบบปวดกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับผมแบบถ่ายซี
ปวดยังไง
รีส์ก็ ไม่รู้ว่าก็ปวดกล้ามเนื้อ
<laughs>
มันก็ต้องยืดนิดนึงนะครับ
มีเคยชวนกันไปออกกำลังกายบ้างไหม
อะไรนะครับ
มีเคยชวนกันไปออกกำลังกายบ้างไหมพวกเรา
กลุ่มนี้จริงๆก็เคยนะเคย
อืม เคยแต่ว่าอาจจะไม่ตรงกัน
ไหม
ใช่
ว่างไม่ตรงกัน
คือไม่เคยเกิดขึ้นแต่ว่าแต่มันทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ใช่ครับผมแต่ว่าก็แต่ละคนก็จะออกกำลังกายแบบว่าอย่างที่บอกว่าค่อนข้างที่
ไม่เคยเกิดขึ้นเลยเหรอ
อืม
จะ ต่างกันแล้วส่วนใหญ่
ต่างกัน
ใช่
ก็จะเป็นการฟิตเนสก็อาจจะออกแบบว่า
คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็อาจจะแบบว่ากลัวเกรงเกรงอาจจะเกรงถ้าออกพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นกล้ามพี่คิมแบบ
แต่ว่าคุณ
อย่างงี้
เอาไหนมา
มี พวกคุณมีคนชวนไปฟิตเนสหรือเปล่าครับเห็นได้ข่าว
อะไรนะ
มีคนชวนไปฟิตเนสหรือเปล่า
ก็มีครับผม
อ๋อ
คุณก็มีไม่ใช่เหรอ
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีครับผม
อ๋อ ครับผม
กำลังติดไฟ
แถวแถวไหนนะไม่พูดถึง
อ่ะงั้นสุดท้ายงั้นอยากให้เชิญชวนแฟนๆหน่อยค่ะที่มาช็อ มาอะไรที่นี่
ใช่ครับผมก็จริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับแบบว่าทาง
อืม
อืม
ที่มาในงานแล้วก็ทางบ้านก็มีโอกาสก็มาเลือกดูกันนะครับของ Super Sport ตอนนี้ก็ renovate ใหม่แล้วแล้วก็
อืม
ทุกๆอย่างคือมีครบครันแน่ๆไม่ว่าจะชอบเป็นกีฬาตัวไหนใช่ครับก็คือจริงๆก็อยากชวนให้ทุกคนออกกำลังกายเพราะว่ามันทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็ทั้งด้านจิตใจเนาะแล้วก็ด้านสุขภาพกายด้วย
มีทุกประเภทเลย ใช่ โอ้ ใช่
ครับผม
สามารถเริ่มได้วันนี้เลยกับการ
ใช่
อืม
ออกกำลังกาย
เริ่มวินาทีนี้เลยได้ไหม
เริ่มได้เลยนะครับ
ไม่นาทีนี้เลยอ่ะไปสามสี่
ใช่
<laughs> นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาออกกำลังกายกันเยอะนะครับ
ครับผม
มาจอยเป็นแก๊งhealthy กับพวกเรา3คนกันได้นะครับ
ครับผม
ที่ไหนที่ไหน
ที่ซูเปอร์สปอร์ตนะครับ
ซูเปอร์สปอร์ตครับ
อ่ะเป็นไงพูดถึงมาซูเปอร์สปอร์ตพูดถึงกีฬาเลยดีกว่าค่ะ
ได้ฮะ
อืม
แต่ละคนอยู่สีอะไรบ้าง
อุ๊ย
โอ้ยตายแล้วแต่รู้แล้วนี่นะรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะบอกอีกทีนึงบอกอีกที
ก็คิมก็
ครับ
Pink Thunder นะ
ครับผม
ผมก็ Sunny Blue ฮะ
ซันนี่บลูเหมือนกันนะครับ
นี
เอ้
อุ้ย
่
ย
2-1เลยสิ
2-1เลยยังไงซิ
แต่เราก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ใช่ก็ผมก็บอก
ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
เดี๋ยวบอกเลยว่าตัวตึงแน่นอน
แต่ว่าแบบว่ามัน เราเสียเปรียบหรือเปล่าโอมเพราะว่า
อะไรหรอ
กำลังใจเราอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
สองคนนี้เขาพกแบบแต่ละคนไปอยู่ทีมเดียวกัน
เอาจริงเหรอเขาอยู่ทีมเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช
ใช่ก็เป็นเรื่องของด่วงอะเนาะ
ดูอุ้ยอันนี้คือคมเหรอ
พี่ออฟ พี่ออฟ
เลยเหรอ
ย้ายเหรอ
เลยเหรอ
เราเล่นเราเล่นไม่เป็นไรนะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างก็ได้นะครับผมจะได้แบบ จะได้เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะครับผมเออ่
อา
ตีกันซะบ้างนะครับผมลองดู
เพราะปกติก็คือแบบ
เป็นปกติก็
ก็ตีกันเหมือนกันนะครับอ้าวไม่
อ่า ถ้าเราต้องแข่งกับจิมมี่เราคิดว่าเขาจะยอมให้เราไหม
อืม
ผมยอมให้เขาแทนดีกว่า
โอ้
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เอ้า
โอ้โ
เราเล่น
เขาอินในนี่ไง
ห
เออ
เขาอินเป็นเพทาย
เป็นใน
เป็น
อ่
ไทยไง
ทายเหร
า
ก็ยอมหมด
อ
ยอม
ไปเลยก็ถ้าในซีรีส์ยอมไปแล้วชีวิตจริงเราจะไม่ยอมแล้วนะครับ
แล้วบทนางยอมตลอดไป
เอ
ผม
ฮะ
อเขาเปลี่ยนใจ
เจอแน่จิมมี่
จะรอดูนะจะรอดู
กระทันหันนะ
เออ
ไม่ยอมแน่นอนไม่ยอมแน่นอน
จะรอดูนะจ๊ะ
แล้วอย่างเราแต่ละคนเราพกคู่ไปอยู่ในทีมมันแบบอย่างนี้เพื่อนเสียเปรียบปะเนี่ย
เราก็อาจจะลงกีฬาคนละประเภทก็ได้นะครับผมใช่
ใช่
เออ
ก็ต่างคนต่างไปหาชัยชนะมาให้กันและกัน
ใช่
อ
เพราะว่าแบบเราตัวอยู่สีไหนใจอยู่สีนั้นเลยนะ
ืม
ใช่แล้วก็มีกำลังใจกันทำไมเหรอ
แต่เดี๋ยวเราอยู่คนละสีจ้ะ
<laughs> อ๋อใช่อันนี้คือต่อให้แต่คุณมีคุณเต้ไง
ฮะ
คอยช่วยเหลือไง
เลยเหรอ
ใช่ไหม
ใช
อื่ม
ขนาดเขาแบบคุณจะกลัวอะไรคุณเต้เขาเป็นเทรนเนอร์นะ
จะช่วยอะไร
แล้วแรงเยอะมากแต่ละคน
เออ
เอาพี่เนทก็เป็นเทรนเนอร์ได้
เอา
เหรอ
แต่เราไม่ได้เล่น
ใช่
คุณคิดว่าพี่เนทคุณจะสู้ใครได้
กีฬาที่มันใช้รุนแรงเยอะ
<laughs> น่าจะสู้ใครกับผมเลยนะตอนนี้
อาถามดีกว่าคุณคิดว่าสีเหลืองของคุณคือใครคือไม้ตายของสี
ก็ต้องเป็นนุนิวเท่านั้น
อืม
เพราะเขาเก่งหลายอย่างนะ
อ่า
มีอะไรนะยิงธนูอะไรนะ
อืม อ่าใช่มียิงธนูู
ยิงธน มีอีสปอร์ตมี
ในข้ามฟ้า
อ๋อเหรออุ้ยตายละ
ไม่ยิงธนูหมายถึงว่ายิงในข้ามฟ้านะครับผม
มีลู
อ่าใช
ใช่ก็คือนูนิวเขายิงธนูแบบ
่
แต่ว่าพูดไปแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้
ในข้ามฟ้าเขายิงแม่นทุกอันเลย
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วตอนนั้นแหละ
ใช่
อ่า อ่างั้นถามดีกว่าว่าเราคิดว่าทีมสีส้ม
อันนี้บลูเหรอครับผม
ซันนี่บูใครจะเป็นตัวตึง
ซันนี่บลูคือใครเป็นตัวตึง
คุณจะตอบว่าพี่ซีนะเพราะพี่ซีสู้นุ้นยังไม่เคยได้แล้วสักครั้ง
ก็
ใช
เดียวนะ
่
<laughs> กำลังจะตอบพี่ซีเลยนะครับผม
ใช่
ใครดีอ่ะ
ใครดี ผมแล้วกันไปฉีดโบมาไม่ใช่มัน
นะ
คนละตึงคนละตึงไม่ไม่ไม่
เออ
อ้าว <laughs> อืม
<laughs> คิดก่อนถ้าตัวตึงจริงๆเหรออาจจะให้เป็น
คุณคิดว่าแบบแน่ชนะแน่ลงเราสั่ง
คุณมีรู้จักพี่บ๊อบปี้ไหมฮะตำนาน
อ่า
Ten Fight Ten นะครับผม
เออ
แน่นอนว่ากล้ามมัดกล้ามเนื้อของเขานี่จะแบกแบก
ดูรูปในโปสเตอร์ดิ
ทำไมคุณไม่คิดว่าเป็นคุณศิลภพบ้าง
แบกสีเราได้ อะไรนะ
คุณศิลภพบ้าง
รู้สึกผมน่าจะเดินไปผิดสนามฮะอะไรเงี้ยตอนเนี้ย
<laughs>
ถ้าถึงเวลาจริงมาอ้าวแข่งฝั่งนี้เหรออะไรเงี้ยเออใช่
เออ
อืมนะครับ
แต่ว่าก็ไม่แน่นะครับเขาอาจจะพกไม้ตายมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อืมแต่ว่าผมอยากตอบพี่ซีเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่เหมือนกันดิผมไม่อยากตอบพี่ซีเพราะว่าพี่ซีอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
เป็นร่มโพร่มไทรของสีส้มนะครับผม
ฮะแปลกๆมากประสบการณ์
เป็นแบบ
เอา
มากประสบการณ์
อ่
ประสบการณ์
ที่สุดนะครับผม
า
เป็นผู้อาวุโส
เป็นกัปตันทีมนะครับผมเขาว่าอะไรแล้วก็ว่างั้นนะครับผม
อ่
ใช่ไหม
แล้วก็เชื่อ
า
ทีมเรา
ว่าพี่ซีจะพาเรา ไปสู่ชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับผมกับ
อ่า
เอาแต่สีส้มคุณก็มีอ่ะพวกน้องๆเล็กอย่างแพทจีวิวเหมือนกัน
ซันนี่บลู
อ่
นะ
อ๋อใช
แล้วก็ตัว
า
่
ตึงเหมือนกันนะ
ใช่แต่เราก็มีโทเรามีโทมัสเหมือนกัน
ตัวจี๊ดเขาเรียกตัวจี๊ดตัวจี๊ด
มีโทมัสด้วย
นะโทมัสแบบ
อ่าเขาเรียกตัวจี๊ด
สายทุกกีฬานะ
เขาใช้ไหวพริบเขาอาจจะใช้ไหวพริบได้นะ
เออ เขาก็มีโทมัสนะโทมัสก็แบบได้ทุกกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เราต้องแบบฟิตร่างกายเตรียมพร้อมแค่ไหน
ใช่จริง
หรือว่าเราคิดว่าเราเป็นกองเชียร์
ๆไม่เราใครบอกว่าที่นี่เขามีกองเชียร์ทุกคนตาต่อตาฟันต่อฟันกันหมดครับ
ใช่แล้วฮะ
เฮ้นะครับ
ใช่ก็จริงๆก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่เหมือนกับค่ายเราอะไม่รู้เป็นอะไรแบบออกกำลังกายกันทุกคนเลยเนาะแบบว่าแบบใครที่ปกติไม่ออกหรืออะไรเงี้ยก็ช่วงนี้ก็คือ
ทุกคนเลย
ก็หันมาออกแล้ว
แบบว่า ฟิตกันมากๆฟิตกันจัดๆสงสัยแบบทุกคนกะว่าเอาเหรียญทองอะไรเงี้ย
อืม จริงไม่มีใคร
<laughs>
แข่งแบบโอลิมปิก
ยอมใครแน่นอนในกีฬาสีครั้งนี้
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าแบบ
ดีดีดี
ผลพลายได้จากสิ่งนี้ก็คือทุกคนแข็งแรงนะครับผมจะ
ใช่
ใช่ครับ
ได้
สุขภาพดี
ทำงานกันได้อย่าง ขยันขันแข็งมากขึ้นนะครับผมไม่เจ็บไข้ได้ป่วยกันเหมือนแต่ก่อนนะครับผม
เดี๋ยว13นี้จะกดบัตรแล้วมันมีคาถาให้แฟนๆกดบัตรบ้างไหม
อนันตปัจเชเยฮะลอง
อปาติเทเทนะ
ใช่ฮะท่องสักสี่ห้ารอบผมว่ามันเอ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะมันเป็นความเชื่อที่แบบว่าเราต้องลองเชื่อก่อนใช่ไหม
เออ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ถ้าเราลองเชื่อเนี่ยอนันตปัจเจยก็ทำให้เรากดบัตรได้
เออ
เออ
อ่า
คุณมีไหมโอม
คาถาแหละครับผม
หรือเรามีแต่คาถารักคาถาหลง
Magic Lover
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เออ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> อืมคาถาเหรอก็ นะโมตัสสะนะโมตัสสะไม่รู้ว่านี่คิดว่าแค่ใจเราเชื่อว่าเราจะได้อะมันก็จะได้เลย
ก็จะได้ใช่
อ่า
ครับผมเป็นการ manifesting
manifest
นะ
นะครับผม แค่เรา put our mind into it อะ
เหมือนกันทีมก็เหมือนกันครับก็คือ manifest เอา
อ๋อ
เชื่อว่าเราได้เราก็จะได้ทุกคน
งั้นต้องอวยพรหน่อยแฟนๆเราว่าให้แฟนๆกดบัตรได้
อ่าฝากตัวแทน
ใช่ครับก็วันที่ 13 เนาะกดบัตรแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับผมวอร์มนิ้วกันแล้วก็ใครที่อยากได้ตรงไหนที่นั่งไหนอะไรเนี่ยขอให้กดได้ทุกคนแล้วก็มาเชียร์กันรับรองว่าพวกเรามีเซอร์ไพรส์นะฮะคือพูดไปก่อนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ว่ารับรองว่าพวกเรามี
มี
มีอยู่แล้วมีอยู่
เซอร์ไพรส์แน่ๆ
มีแน่นอนนะ
ตัวแล้วหนึ่ง
แล้ว
ครับผม
อะไรนะ
ห้องดำจะเข้าเยือนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิไปแล้วหนึ่งนี่นะใช่
<laughs>
ไม่
ไหม
บ๊าย
ค่ะเพราะไปคู่
เดี๋ยวลง
บาย
คุณโอมค่ะ
ลิฟต์ก่อนนะ ลงลิฟต์ก่อนนะ
อะไรนะ
ไปคู่คุณโอม
หาหนูทำอะไรเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
โอมยังไม่มีห้องดำตอนนี้
เออ
ยังไม่เคยหลุดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เออ
หรือเปล่า
อ่ะฝาก ให้เรากดได้เนอะ
เอง เองนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวอัปเดตผลงานแยกหน่อยอ่ะทางนี้เป็นยังไงบ้างพบเธอ
ใช่ ก็ตอนนี้ก็พบเธอเราเปิดกล้องกันไปแล้ว3คิวนะครับก็
ครับผม
สนุกมากๆเลยเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่ จะหลุดไหมนี่นั่งฟังอยู่
เป็นอะไรที่แบบว่าเอาใจช่วยเจเจละกัน
ใช
เอ่อ
ใช
แล้วก็เราแบบอยู่ด้วยกันแบบว่าแทบจะ24
่
ชั่วโมงเนาะเพราะว่าทำบอกว่าแบบ
ใช่ คือมันเป็น part ปัจจุบันซะส่วนใหญ
อ่า
่
24 ชั่วโมงได้ไงล่าสุดคุณหนีไปเที่ยวกับคุณเต้มา
อันนั้นคือไม่มี
จริง
วาย
คิวถ่ายครับใช่ก็เลยไป
อ๋อ
วาย
24 ชั่วโมงคือ
ไม่ได้ไปกันสองคน
ผมอยู่ถึงตี 2แล้วว่าคนอื่นไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ได้ไปกันสองคนแต่ว่านอนกันสองคนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ถึง
อันเนี้ย
เอ้ย
อย่า
เอาความลับเหรอความลับนางฟ้า
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นหรอ
ใช
ไปพักผ่อน่เฉยๆเพราะว่าแบบเขาแบบ energy
อ๋อ
อ่า
แบบต้องการธรรมชาติอะไรอย่างงี้เราก็พาไป
อ๋อ
เอาแล้วทำไมไม่เอาเพื่อนมาด้วยอ่ะ
ไม่มีใครว่างครับ
ยังไม่ได้ชวนผมเลย
เออไม่เห็นชวนหนูเลยพี่คิม
ชวนแล้วชวนแล้วอย่าบอกเขาสิ
เอาชวนแล้วก็ได้ชวนแล้วก็ได้
เออ ชวนแล้วแต่เขาไม่ไปหรือเปล่าเพราะเขามัวแต่
อืม
ใช่
เวลาไปใช้กระเป๋าซีรีหรือเปล่า
ถ
โอ้ยตายูแล้ว
กโอ้โหจะไปอะไรอีกล่ะ
อะไรนะ
กระเป๋าใช้ดีไหมคะ
โอ้ยวันนี้ก็พกมาไปใช้ทุกที่
เออ
เออเอาสิ
ใส่ของแบบ
ไม่รู้ว่าไหนจะหายแหละ
ใบเล็กแค่นั้นแต่ไม่รู้ใส่ของได้เยอะก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าไหนจะขาดเลยเหรอเพิ่งได้มา
ไม่จะหายจะหาย
ไม่ต้องใส่ของแต่ว่าใส่ใจก็
อ๋อ
เพราะวันแรกอ่ะ
พอแล้ว
โอ้ยได้นะ
เพราะวันแรกที่เขาได้มาเขาจำกระเป๋าตัวเองไม่ได้แล้วกิมมาสะพายอยู่
<laughs>
แล้วเขามาถามว่าพี่เห็นกระเป๋าผมไหม เห็นกระเป๋าผมไหมแล้วเนี่ยสะพายอยู่ตรงเนี้ยไม่เห็น
ไม่คือเราไม่
คือไม่ชินว่าเป็นกระเป๋าเรา
ได้สังเกตใช่ไม่คิดว่าพี่คิมเป็นขโมย
อ้าว
เออจำคนจำกระเป๋าไม่ได้จำคนให้ได้ก็
<laughs>
ไม่ได้ขโมยนะเขาเรียกว่า
พอแล้ว
อืม
เก็บไว้ให้เพราะเดี๋ยวมันจะหายเราดูแลให้
เออ
อืม
ไม่แต่ก็ใช้ก็เขาเรียกว่าอะไรก็ขอบคุณคนให้ด้วยครับอีกทีหนึ่ง
ถึงแม้ว่า
จริงคนให้เขานะจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ว่าเรา
ใช่ เฮ้ย
เนี่ยพี่คิมอะรู้เรื่องเยอะไม่ยอมพูด
อย่าบอกอย่าบอก
ออกกองด้วยกัน3-4 คิวนี้คือแบบ
อ่ะก็มีบ้างครับผมมีบ้าง
นี้เลย แฟดเลย
เออ แฟดเลยเหรอต้องรอมาเล่าแฟดอุ้ยแต่เราว่าเราไปแฟดตรงนั้นดีกว่าเปล่าล่าสุดอ่ะ
จริง อันนี้คือ
เออ
ที่สุดอันนี้คือ
ยังไงซิเรา
ยืนหนึ่งตอนนี้
อะไร
ทำผลงานไม่ดีเหมือนกันนะ
เลย
อะไรนะครับ
ฝากผลงานไม่ดีเหมือนกันนะคะ
ตอนโห
ผลงานอะไรครับ
ขนลุก
ผลงานซีรีส์ไงเรา
อ๋
นี
เป็นซีรีส์
่
อ
นะ
ครับผม
จริง
เล่นดี
ก็
มันดีมากเลยนะโอมันเลิศ
สมบทบาทไง
ขอบคุณครับผมก็ตั้งใจกันทำทุกคนนะครับ
อ่ะ
อืม
อันนี้คือฝากต่อได้เลยไหม
ได
ได
เอาสิเอา
้
โอ้เคได้ครับผม
สิ
เราจะขายคู่เราก็ได้
ก็ ได้นะครับผมก็ตอนนี้มีซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธออยู่นะครับก็โอมกับพี่เจเล่นนะครับผมตอนนี้ก็
ใช่ครับ ครับผม
EP ที่ 10 แล้วนะครับผมวันเสาร์นี้ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับมี
ใช่
14 ตอนเหลืออีกแค่ 5 ตอนเท่านั้นเองนะครับผมเรื่องกำลังเข้มข้นเลยติดตามกันดูนะครับ
บอกเลยว่า EP นี้ก็เด็ดมาก
เด็ดมากคือเด็ดแค่นี้ใครคะ
อะไรนะลองไปถามท่านชายคณินดูสิครับผม
ใครเด็ด
เอ
แบบว่า
อ
ไอ้ยเขาอยากไปเที่ยวห้องศิลปะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อุ้ยเลยเหรอ
นี่คือสาววายนะหนุ่มวายสมองไหลอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ แต่จริงๆเราสับขาหลอกมา EP สุดท้าย
เออ
เอ้า
<laughs> ไม่บอกไม่บอกเราไปดูกันเองใช่
เหลืออีกตั้ง 5 ตอนจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผม
ใช
แต่ว่าคุณเขาในบทเพทายเขาฝากผลงานไว้ดีนะคะเราคุณล่ะคะในบท
่
จึง
อะไรนะครับ
เจคุณจะฝากผลงานไว้ดีไหมคะเจเจ
ในบทคุณนคุณนะฮะก็
เอาบทนะคุณก่อน
เต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็เอ้ยในบทเจเอ้ยชื่อ
ดีนะ
ใช่บท
เจเหมือนกันเนี่ยนะลืมไปเลยว่า
เออเอาบทเจก่อนบท
ใน
เป็นบท
เจ
ข้ามฟ้าคุณจะฝากผลงานแบบเขาหรือเปล่า
อะไรนะครับผม
ฝากผลงานเหมือนคุณโอมหรือเปล่า
เออจากข้ามฟ้าเป็นยังไง
ผมเหรอ เขาดูเป็นผู้ใหญ่ไงอะไรเงี้ยผมมาทางเด็กอันนี้หมายถึงว่าในแง่ของทั่วๆไปใช่ผมก็มาเป็นเด็กน้อยใสๆก่อนอะไรอย่าง
อ่า
อืม
งี้ใช่
รอก็เจอกันที่พบเธอ
ก็รอเจอกันนะครับผม
เอาพวกเธอคือไม่ใสหรอพวกเธอคือไม่ใสหรอ
<laughs> อะไรนะ อ่ะผมก็ไม่ได้พูดอะไร
เข้าใจผิดมาตลอดว่าพี่คุณเป็นคนใส
<laughs> ผมก็ไม่ได้พูดอะไร
ยังไงยังไงแหละคอมเมนต์ผลงานของเพื่อนหน่อยดิคะ
อะไรนะฮะ
คอมเมนต์ผลงานคุณโอมหน่อย
อุ้ยนั่งดูนั่งดูตลอดนั่งวันนั้นก็นั่งดูกันนั่งดูกันเยอะมากหมายถึงว่า
ๆมันร้อนมากวันนั้นอะ นี่ดูสดแบบร้อนมากๆมันร้อนรุ่มมันร้อนมาก
ดูสดเป็นไงคะ รอนลูก
คือมาขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้หมายถึงทั่วๆไปหมายถึงทั่วๆไปนี่แหละใช่คือแบบเดี๋ยวโอมแสดงดี
เออ
ๆจริงมันถึง
ไม่
อิน
พูดถึงพี่จิมมี่หรอพี่จิมมี่ก็เล่นดีนะ
อะไรนะ อะไรนะ
จิมมี่ก็เล่นดีนะ
จิมมี่ไม่น่ารักในเรื่องจิมมี่ทำร้ายจิมมี่แบบว่าอย่างนี้ไม่ได้
ไม่แต่สุดท้าย
แต่เขาเต็มใจเขาเต็มใจ
แต่
ฮะ
เราว่าเขาไม่ได้
สุดท้ายเขาก็รักนะ
ใช่แต่ว่าไม่ทันแล้วเขาต้องทำคะแนนมากกว่านี้
ใช่
อ่า
มีทำคะแนนมากกว่านี้ไหม
ไม่ก็อย่างที่เห็นว่า EP หลังๆอะรามินก็เริ่มแบบเริ่มลดความร้ายลงมานิดนึงใช่ไหมก็เริ่มมีหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม
อ่า
เพราะเรา
ก็
แล้วหัวใจเขาอยู่ที่ไหนอะคะ
ใช่ไหม
อ๋อ
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้แต่ว่
ใช่
แล้วหัวใจเราอะคะอยู่ที่ไหน
า
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
ไม่ได้พกมา
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้
ไม่ได้พกมา
ไม่ได้พกมาแหละ
อยู่กับตัวเองนี่แหละครับอยู่กับตัวเองใช่ก็นั่นแหละครับพี่จิมมี่ก็เต็มที่มากๆเลยนะครับผมก็มีหลายคนหมั่นไส้รามินเยอะมากเลยนะครับผมที่ผมเห็นมาก็อยากจะบอกว่าอะไรก็เป็นถือว่าเป็นการแสดงที่ดีของจิมมี่นะครับทำให้คนได้
อืม
เออ
อินได้ขนาดนั้นก็ ชื่นชมจิมมี่ด้วยนะครับทุกคน
อ่าจิมมี่เก่งมากเลยนะ
เป็นกำลังใจให้จิมมี่นะครับ
ใช่ก็ฝากทุกคนทุกเรื่องของ Domundi เลยนะที่
ใช่
ได้นะครับผม
on อยู่แล้วก็กำลังจะ on ในอนาคตใช่
ใช่
แล้วก็ที่เพิ่งบวงสรวงไปล่าสุดของน้องๆเราด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
อ่าครับผมก็มีมาเป็นทอดๆเลยนะครับผมจะไม่ปล่อยให้ทุกคนเงียบเหงาไว้อย่างแน่นอน
นะฮะ เรามีมาเป็นต้มๆไหมฮะไม่มีนะฮะ
ไม่เหงาฮะ
ไม่มีนะครับผม
ไปคำถามต่อไปเลยดีกว่าครับ
อ่าโอเคให้ฝากแล้วสุดท้ายแล้ว
ครับผมก
อ่า
อ่ะสุด็ท้ายแล้ว
ฝากใช่ไหมครับก็อย่างแรกก็ฝากทุกคนนะครับฝากซูเปอร์สปอร์ตด้วยครับก็อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายกันแล้วก็อย่าลืมมาช็อปกันที่ซูเปอร์สปอร์ตครับผมแล้วก็
แล้วก็ผลงานของพวกเรา
ครับผม
ใช่ครับผม
ซีรีส์จากทางดูมันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวฟ้าเคียงเธอนะ
ใช่ครับผม
ครับผมพบเชอ
ครับ พบเธอนะครับ
แล้วก็ซีรีส์ในอนาคตโปรเจกต์ด้วยครับ
ในอนาคตอีกมากมายนะครับ
ใช่
ครับผมฝากด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ